Enjoy Nails Academy ของเราค่ะ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูละเอียดละเอียดชัดๆ เริ่มตั้งแต่การเตรียมหน้าเล็บ ไปจนถึงทาสีเจลให้เสร็จสุดท้าย ดูซิว่าทำยังไงสีติดทนนาน ถึงแม้เล็บพี่จอยเนี่ย บางมาก ดูซิว่าจะทาได้ไหม ติดทนนานไหมนะคะ
ขั้นตอนแรก ตะไบทรงค่ะ เน้นแต่เล็บ ใส่น้ำยาดันหนังหรือดุนหนัง น้ำยาละลายหนังนิ่มตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับ ใช้ดุนหนังได้ด้วย แล้วก็ตัดหนังรอบได้ด้วยค่ะ วิธีดุนหนังนะคะ จะทำให้ รอบเล็บของเราโค้งสวยงาม เตรียมพร้อมสำหรับการทาสี ไม่ว่าจะสีเจลหรือสีธรรมดา ขั้นตอนนี้ต้องทำทุกครั้งนะคะ ซูมใกล้นะ ก่อนจะลงมือทำลูกค้าทุกครั้งนะคะ อุปกรณ์ของเราต้องทำความสะอาด เช็ดแอลกอฮอล์และอบ ฆ่าเชื้อ ขั้นตอนต่อมาคือการตัดหนัง เมื่อตัดหนังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบัฟหน้าเล็บเพื่อขจัดความมันที่หน้าเล็บออกค่ะ ปัดฝุ่นออกนะคะ ต่อไปจะลงเป็น pH bond เพื่อ ป้องกันการเกิดเชื้อราที่หน้าเล็บและ ให้สีเจลติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ pH bond ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเน้นให้ว่าเป็นคุณภาพดี อาจจะเป็นของ Harmony ของ Easy Flow ได้ทั้งนั้นค่ะ หลังจากที่เราทา pH bond เสร็จแล้วนะคะ มันจะแห้งของเขาเอง ทาปุ๊บก็จะแห้งเลย ขั้นตอนต่อไปคือ ลงเบส เบสที่เราใช้นะคะ ของวีนาลิซ่านำเข้าจากเยอรมันค่ะ แต่ผลิตจีน เพราะฉะนั้นราคาจะย่อมเยา ไม่ว่าร้านซาลอนหรือว่าซื้อไปทำเองนะคะ ลูกค้าได้หมด ตัวนี้นะคะ สีติดทนนาน ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เบสและ top เราขายอยู่ที่ขวดละ 200 บาทนะคะ อบ ทุกขั้นตอนในการทาสีเจลนะคะ เบส สี และ top ต้องอบทุกครั้งค่ะ อบนะคะ ประมาณ 60-90 วิค่ะ ต่อไป เป็นการลงสีเจลนะคะ สีเจลของเราก็เช่นกันค่ะ สีวีนาลิซ่า สีแน่น เม็ดสี ไม่จาง ไม่หด ทุกครั้งที่เราทาสีเจลนะคะ เราต้องปิดปลายเล็บทุกครั้ง ถ้าเราไม่ปิดปลายเล็บสีเจลจะหลุดได้เร็วมาก อันนี้คือชั้นแรกนะคะ อบค่ะ ทาสีรอบที่2นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สีอบแต่ละรอบ 60-90 วินะคะ สีเจล ทา2ครั้ง จะได้สีที่แน่นและสวยนะคะ การทาสีเจลนะคะ แนบพู่กันไปกับเล็บโคนจรดปลาย อย่าลืมปิดปลายเล็บทุกครั้ง การเรียนการสอนของเรานะคะ การทาสีเจลตอนนี้ เรียนเพียง1วัน ก็สามารถทาได้แล้วค่ะ คอร์สละ 2,900 บาท สามารถสมัครเรียนได้ทุกวันที่ Enjoy Nails spa and Salon ถนนช้างคลาน ตรงข้ามโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลนะคะ อยู่ในโครงการ At Curve ชั้น 2 สังเกต KFC และ 7 ค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบาย เปิดทำการจันทร์ถึงเลือกเวลาเรียนได้ทุกวัน คอร์สทาสีเจลเรียนเพียง 1 วัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
สุดท้ายคือการลง top coat นะคะ top coat ของเราก็วีนาลิซ่าเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ สามารถสมัครเรียนได้ที่ Enjoy Nails Spa and Salon ได้ทุกวัน เวลาทำการ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม เวลาเรียนคือ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เรียนทาสีเจล 1 วัน 2,900 บาท จบแล้วได้รับใบประกาศค่ะ ขั้นตอนทาท็อปสุดท้ายนะคะ เก็บปลายเล็บเหมือนกันค่ะ เพื่อไม่ให้สีหลุดล่อน อบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทาสีเจลนะคะ ดูว่าไม่เลอะขอบเล็บ ไม่เป็นฟองอากาศ ไม่เป็นคลื่น ถือว่าเป็นอันผ่านและใช้ได้นะคะ ทาสีเจลไม่ยาก แต่ทายังไงให้เรียบและติดทนนานนั่นก็คือต้องมาเรียนเทคนิคเอานะคะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราอบ top เสร็จเรียบร้อยแล้ว top ของเราแบบไม่ต้องเช็ดนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหนียว เพื่อบำรุงขอบเล็บให้สวยงามไม่แห้งนะคะ
ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงาม สีเจลของเรา แน่นไม่ไหลนะคะ ไม่หด ค่ะ
สวัสดีค่ะ Enjoy Nails Academy นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคุณครูของโรงเรียนเราค่ะ คุณครูเฟิร์น
ครับ
ครูเฟิร์นนะคะ เป็นช่างทำเล็บมา 4 ปี แล้วมีใบประกาศรองรับจากสถาบันสอนทำเล็บมากมายค่ะ เพื่อการันตีได้ว่านักเรียนทุกคนที่มาเรียนจะได้รับการสอนที่ถูกต้องถูกหลักนะคะ แล้วครูเฟิร์นกำลังจะไปไหนบอกหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กำลังจะไป test ที่เกาหลีอะค่ะของบริษัทไอจีนี่ค่ะ
ค่ะ เทรนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็จะมีพวกต่อเล็บ paint เล็บพวกทาสีพวกเทคนิคการ paint เล็บใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพื่อเอามาอัปเดตให้นักเรียนของเรา in trend อยู่เสมอ ตอนนี้เทรนด์เล็บเกาหลีมาแรงมาก เพราะฉะนั้นเราต้อง in trend ตามกระแสตอนนี้นะคะ แล้วไม่ใช่ครูเฟิร์นไปคนเดียว มีครูแพทไปด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนสนใจนะคะ สามารถสมัครเรียนได้ที่ร้าน Enjoy Nails Spa and Salon นะคะ ร้านอยู่ชั้น 2 โครงการ At Curve สังเกต KFC และ 7 ค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียล พบกับครูเฟิร์นได้ทุกวันนะคะ ครูเฟิร์นจะหยุดทุกวันพุธนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนไม่สะดวกวันอื่นอยากเรียนวันพุธก็ได้ค่ะ ครูเฟิร์นก็สลับวันหยุดมาสอนได้ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆอะไรใหม่ๆ ครูเฟิร์นสอนหมดไม่มีกั๊กนะคะ ค่าเรียนของเราเริ่มต้นที่ 2,900 บาท ทุกคอร์สนะคะ แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นคือเรียน 3 คอร์สเพียง 5,000 บาทนะคะ เลือกเรียนคอร์สอะไรก็ได้ ครูเฟิร์นนี่จะเก่งเรื่องต่อเล็บเจล โดยเฉพาะใครอยากรู้ว่าต่อเล็บเจลมีเทคนิคยังไง สุดยอดแค่ไหนต้องมาเรียนกับเราให้ได้นะคะ แล้วติดตามการสอนนะคะ เราจะลงวิดีโอทุกวันใช่ไหมครูเฟิร์น ใน channel ของ YouTube นะคะ Enjoy Nails Academy Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็มีการสอนทุกอย่างแล้วในเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจFacebook Enjoy Nails Academy หรือใครสนใจอยากถามเกี่ยวกับการเรียนนะคะ สอบถามได้ที่เพจใน Messenger หรือไม่ก็ใน LINE แอดนะคะ @enjoynails_spa อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าว่าเราจะสอนอะไรกันบ้าง ขอบคุณค่ะ